สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ CBR นะครับ CBR 650 นะครับ ทำสีส้มนะครับ ร้านผมนะครับเรียกสีนี้ว่าเป็นสีส้ม repsol ละกัน สีส้ม repsol ละกันครับ รายละเอียดก็เหมือนเดิมทุกๆคู่นะครับการทำสีของร้านเราเนี่ยเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยาง นี่นะครับเราใช้พวกสกอตเทปนะครับปิดแก้มยางนะครับกันสีนะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสให้นะครับ เนี่ยนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับว่าสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับ อันนี้สีส้ม repsol นะครับ อันนี้เป็นสีส้มใส่เอฟเฟกต์ประกายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายชดเชยแสงให้นะครับว่าเป็นประกายยังไง อันนี้นะครับมองกลางคืนนะครับมันจะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ drop ลงไปเยอะเลย ถ้ามองกลางวันโดนแสงอาทิตย์นะครับโดนแสงอาทิตย์รับรองนะครับ รับรองว่าเป็นประกายระยิบระยับตาแตกมากกว่านี้แน่นอน อันนี้มันเป็นเวลากลางคืนนะครับไฟฉายมันจะแสงไม่ค่อยสว่างเหมือนแสงอาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์มันจะทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยโดดเด่นมากกว่าไฟฉายนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ประกายนะครับเหมือนกากเพชรนะครับระยิบระยับเต็มไปหมดเลย นะครับหน้าแป้นต่างๆเราปิดกันสีนะครับ จุบลมนะครับโฟกัสให้ไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ความเงาหน้าล้อนะครับความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้เลยนี่นะครับประมาณนี้เลยเงาเงาฉ่ำๆนะครับรับประกันเงาเงาฉ่ำๆเลย เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ล้อแม็กนะครับล้อหลังนะครับล้อหลังล้อแม็กล้อหลังของ CBR 650 บริเวณนี้เราปิดกันสีไว้นะครับปิดกันสีไว้ ขอบแม็กอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ การทำสีของทางร้านทุกๆคู่เราไม่ได้ถอดยางนอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็ก ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับร้านเรามี3ช่องทางนะครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยรังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านเรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ